But we don't talk anymore.
คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ขุมสมบัติขนมหวานนะคะ เป็นการซื้อฟีเจอร์แล้วก็มีตัวคูณด้วยนะคะ ฟีเจอร์แบ็กบิ๊กนะคะ ไม่ใช่แบ็กนะคะ Big Candy ไปเลยนะคะ 6,000 บาทของเราวันนี้จะ ได้กลับมาเท่าไหร่ มาดูกันสิเริ่มเลย เริ่มเลย อ้าวทำไมมันเงียบละแก <laughs> ทำไมทำแบบนี้ล่ะคะ ว้าว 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 แล้วก็ว้าว แล้วก็ว้าว คูณ2ไปอีก อุ๊ย คูณ2 400 700ฟาด 3 3 ไปอีก 4ไหม 4ไหม เข้าไหม ไม่เข้านะคะ เงินของเราจบที่ 700 นะคะ เอาคลิกไม่กี่ทีก็ได้ค่าขนมกลับมาแล้วว่าแก เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าแคนดี้อ่ะ มันน่ารักกับฉัน อ่ะ มาเลยนะคะ ขอหมุนฟรีมั่งนะวันนี้ วันนี้ต้องให้ฉันหมุนฟรีมั่งนะ แต่ตอนนี้คูณ2ไปก่อนนะคะ แล้วยังไงต่อ จะเปลี่ยน bet ดีไหม หรือฉันจะไม่เปลี่ยน ฉันจะเอาไงกับชีวิตดี ที่กดไปก่อนแล้วกัน คูณ2เข้าหน่อย เข้าหน่อยแม่ 300ไปเลย <gasps> เดี๋ยว เดี๋ยว ตาแหกมาก ฉันกรีดลั่นบ้าน แก คูณ4 อุ๊ย อุ๊ย คูณ4อ่ะ ก้อนโตอีกแล้วอ่ะ ตกใจตลอด มาให้ตกใจตลอดเลยนะคะ คือบทจะแตกก็คือแตกแบบรัว ตัวเลขก็คือวิ่งแบบหูตาแหก ฉันแบบ ฉันดูไม่ทันแล้วอะฉันพูดจะตื่นเต้น ฉันหยุดพูดไปชั่วขณะเลยนะ เบ็ดไปเลย 400 นะคะ เราเปลี่ยน bet แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเงินหนาแล้วนะคะ <laughs> ไม่เอาเปลี่ยนดีฟ่า เอา100เดียวพอเนาะใช้สอยอย่างประหยัดนะคะ เนี่ยทุกคนเราจะบอกว่าเว็บเนี้ยไม่ว่าจะ bet เยอะ bet น้อยก็คือแบบ แตกแบบหูตาแหกมาก ฉันงงมากว่าทำไมแจกอะไรขนาดนี้วะน่ะ งงมาก กดลิงก์เข้ามาเล่นด้วยกันได้เลยนะคะ มี add ไลน์อยู่ข้างล่างใต้ลิงก์ YouTube นะคะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนติดตรงไหนนะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือแบบ แตกไม่หยุดเลยนะคะ ฉันงงมากเลย คลิกนิดเดียวก็คือแบบ ได้ตังค่าขนมเลยนะคะ ไม่ใช่ค่าขนมนะคะ ทุกคนดูยอดเงินตอนนี้นะคะ คูณ2ไปเลยนะคะ ยังไงเอ่ย วันนี้ฉันจะได้สักกี่หมื่นดูสิฉันจะไปช้อปปิ้งให้กระเป๋าแหกไปเลยนะคะสำหรับวันนี้ เอา500ไปเลย เอา bet 500ไปเลย จุกเลย จุกเลย หุยจุกอยู่นะ คูณ2ไปเลยก็คือ800ใช่ไหม เอาไม่สิ ไม่คูณให้ฉันนะจ๊ะ ไอ้ทำไมดูเงียบๆมาฉันตอนแรกฉันยังพูดไม่หยุดอยู่เลยอ่ะ <gasps> เข้า scatter เข้า scatter ไม่เข้านะแม่ ทำไมเนี่ยทำไมเนี่ยอีกสักทีเข้าอีกสักที เข้าอีกสักที อีกสักที scatter ต้องเข้าเร็ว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 เข้าไหมเข้าไหม scatter ไม่ลงอีกแล้วนะคะ ตังฉันเริ่มลอยแล้ว ฉันจะร้องไห้แล้วนะพวกแกถ้า scatter ไม่เข้าเนี่ยหมุนฟรีไม่เข้าฉันจะร้องไห้แล้วนะถ้าวันนี้มันไม่ใช่วันของฉันนะหยุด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 ไม่หยุดนะคะ เร็วเร็วจะแถวสุดท้ายแล้วแถวสุดท้ายแล้วแถวสุดท้ายแถวสุดท้าย ฉันจะร้องไห้จริงๆแล้วนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยดูสิว่าวันนี้เราจะได้ 10,000 ไหมคะทุกคนอุ้ยใกล้ได้แล้วนะใกล้ได้แล้วนะใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะเรียบร้อยนะคะโอ้ฉันพึงพอใจมากเลยนะคะวันนี้ก็พอแค่นี้ดีฝ่านะคะเพราะว่าฉันพึงพอใจกับ13,000ของฉันแล้วนะคะ